เดี๋ยววันนี้เราจะมา ทำความรู้จักกันว่ามัคคนายกเนี่ยมีหน้าที่อย่างไร และล่าสุดเนี่ยทางด้านมหาวิทยาลัย
ค่ะ
มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเขาเปิดหลักสูตรครับปั้นมัคคนายกต้นแบบนะฮะ
อืม
มีใบรับรองให้ด้วยนะครับโอ้โหเหมือนใบปริญญาเลยครับ
ค่ะ แบบเหมือนใบเซอร์ใช่ไหมคุณอืม
ใช่ฮะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรครับพูดคุยกับพระมหาบุญเลิศอินทปัญโยรองผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหรือมจรครับตอนนี้พระคุณเจ้าอยู่กับเราแล้วครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ
เจริญพรท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองจ้า
ค่ะ มัคคนายกมีหน้าที่อย่างไรคะพระคุณเจ้าคะ
คือมัคมัคคนายกเนี่ย
ค่ะ
จริงๆถ้าแปลตามตัวนะแปลว่าผู้นำทางบุญคือผู้นำบุญผู้แนะนำทางบุญ
ครับ
หรือผู้ชี้ทางบุญ โดยหน้าที่ก็คือเนื่องจากว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธ
ครับ
ค่ะ
ต้องมีมัคคนายกทำหน้าที่ในการประสานการทำงานตามพิธีกรรมต่างๆให้ถูกต้องตามหลักพุทธศาสนา
ครับ
ค่ะ
เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าศาสนพิธีกรเนาะ
ครับ
ศาสนพิธีกรก็จะไปสัมพันธ์กับศาสนพิธีซึ่งจะมีส่วนประกอบอยู่สามอย่างที่จะทำให้ศาสนพิธีสำเร็จ อันที่หนึ่งก็คือศาสนพิธีกรรมอันที่สองคือศาสนพิธีการแล้วก็สุดท้ายก็คือศาสนพิธีกร
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเรียกโดยทั่วไปเราก็เรียกว่ามัคคนายกไม่ใช่มัคคทายกนะโยมนะมัค
ครับ
ค่ะ
คนายก
อืม
มีมีคนไปเรียกเพี้ยนอยู่เรื่อยเรียกเป็นมัคคทายก
อื
อ่าไม่ถูกนะฮะ
ม
นะ
อ่า
อ่าทีนี้ในที่ที่วิทยาลัยสงฆ์จัดเนี่ยเราใช้มัคคนายกเป็นต้นแบบแต่ว่าภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า Buddhist Organizer
ครับ
ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนไม่ใช่แค่ผู้ประสานนำบุญน่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ผู้ประสานนำพิธีกรรมต่างๆแต่ว่าเป็นผู้ออกแบบจัดการกิจการศาสนพิธีให้ถูกต้องตามหลักพุทธศาสนานี่แนวทางของเราก็เจริญพร
ครับ
ค่ะ
ถ้าดูตามคุณสมบัติตามบาลีตามตามสิ่งต่างๆแล้วเนี่ยมัคคนายกนี่อาจจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ใช่ไหมครับ
มัคคนายกเป็นผู้ชายแต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงเขาก็จะเรียกว่ามัคคทายิกา
อื
อ๋อครับ
นะฮะ
ม
อืมก็อาจจะ
อ่าซึ่งซึ่งเราก็รับทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนั่นแหละแต่รุ่นแรกเนี่ยเน้นผู้ชายก่อน
ครับ อ๋อครับมัคคนายกก็คือจะทำหน้าที่ประสานติดต่อระหว่างวัดกับชาวบ้านแล้วก็ทำพิธีต่างๆนะครับแล้วหลักสูตรนะฮะที่เราได้เปิดขึ้นมาเนี่ยมีรายละเอียดอย่างไรครับคุณสมบัติแล้วก็
เชิญก่อน
การเรียนการเล่าการเรียนเนี่ยมันเป็นยังไงฮะ
คุณสมการการกำหนดคุณสมบัติของเราเนี่ยไม่ได้เน้นเรื่องวุฒิการศึกษาเนาะแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าเน้นผู้มีประสบการณ์ ที่เป็นมัคคนายกอยู่แล้ว บวกกับอีกกลุ่มหนึ่งที่เราต้องการจะให้คณะสงฆ์เป็นผู้เสนอเข้ามาซึ่งต่อไปวันข้างหน้าท่านก็จะทำหน้าที่เป็นมัคคนายกต่อไป
ครับ
เพราะว่าโดยการสำรวจแล้วมัคคนายกส่วนใหญ่ก็อายุ หกสิบเจ็ดสิบ อัพกันทั้งนั้นยิ่งโดยเฉพาะภาคเหนือเนี่ยปู่จานที่ก็เรียกว่าปู่จานเนี่ย
ครับ ฮะ
แทบจะไม่เหลือแล้ว
ครับ
แล้วก็วัดวารามก็ขาดปู่ฉานขาดมัคคนายกกันมากเลยเพราะฉะนั้นเราก็เลยกำหนดคุณสมบัติเป็นสองประการคือหนึ่งประสบการณ์ที่เป็นมัคกลุ่มที่มีประสบการณ์กับอันที่สองกลุ่มที่เจ้าวาดท่านเห็นว่าเหมาะสมที่จะเป็นมัคคนายกต่อไปก็ให้เข้ามาอบรมทีนี้หลักสูตรเนี่ย
โอ้ ครับ
จะใช้เวลาเรียนทั้งสิ้นสิบสองสัปดาห์สิบสองสัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งวันวันละแปดชั่วโมง
ครับ
แต่ว่าในการเรียนภาคทฤษฎีหรือภาคบรรยายจริงๆจะใช้เวลาประมาณห้าสัปดาห์
ครับ
จากนั้นก็จะเป็นการฝึกภาคปฏิบัติให้ให้ไปทำหน้าที่ตามวัดวารามตามงานกุศลพิธีงานมงคลงานอวมงคลเพื่อที่จะ ให้ใบรับรองท่านในโอกาสต่อไป
ครับ
ดังนั้นเนี่ยหลักสูตรหลักสูตรเนี่ยก็จะมีรูปแบบเป็นโมดูลทั้งมีทั้งสิ้นสามโมดูลด้วยกันที่เราประชาสัมพันธ์ไปก็คือศิลปะการเป็นศาสนพิธีกรหรือศิลปะการเป็นมัคคนายกเทคนิคในการสื่อสารการเป็นมัคคนายกแล้วก็แนวทางในการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนระหว่างมัคคนายกนอกจากนั้นก็เป็นภาคปฏิบัติการที่จะใช้เวลาประมาณสองร้อยชั่วโมงที่จะให้ปฏิบัติการจริงในสถานที่จริงเจริญพร
ครับ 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 เรียนที่ไหนครับ
สถานที่ก็ที่วิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีที่วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐม
ครับ ก็อบรมประมาณ
ครับ
สาม เดือนนะครับ แบบนี้คนนอกบุคคลทั่วไปที่สนใจที่จะเข้ารับการอบรมตรงนี้เนี่ยทำได้ไหมครับ หรือจะมีการเปิดต่อไปไหมฮะเนี่ย
ในรุ่นแรกก็กำหนดไว้อย่างที่อาตมาได้กล่าวไปแล้วก็คือเป็นมัคคนายกกับกลุ่มที่เจ้าวาดท่านส่งเข้ามาแล้วก็คนนอกก็พิจารณา
ครับ
เข้ามาร่วมด้วยหากว่าเราแต่ตอนนี้จริงๆแล้วก็รับไปจำนวนเยอะแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็จะสำรองไว้สำหรับรุ่นสองที่จะเปิดรับต่อไปซึ่งรุ่นสองก็จะเปิดทั่วไป ไม่กำหนดคุณสมบัติที่ไปบล็อก ว่าจะต้องเป็นมัคคนายกหรือว่าเจ้าวาดส่งเข้ามาเจริญพร
อืม ครับ
อืม ค่ะ แล้วตอนนี้ก็ถือว่าได้เยอะเกินเต็มโควตาของรุ่นแรกแล้วใช่ไหมคะ
อ่าตอนนี้ก็ได้ สมัครเข้ามาเป็นร้อยแล้วล่ะ
อืม
โอ้ครับ
อ่าเป็นร้อยท่านแล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
คือถ้า
อ่าเราจำกัดห้องว่าอ่าห้องหนึ่งสี่รุ่นละสี่สิบเนื่องจากว่าอ่าเรา
ครับ
ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงอุดมศึกษา
ฮะ
และให้ทำหลักสูตรนี้ จำนวนสี่สิบคนต่อรุ่น
ค่ะ
ครับ
หลักสูตรนี้จบแล้วเนี่ย นอกจากคณะสงฆ์จะให้การรับรองมหาวิทยาลัยให้การรับรองแล้วกระทรวงอุดมศึกษาก็จะเป็นผู้รับรอง
ครับ
การจบหลักสูตรด้วยเราเรียกว่าหลักสูตรนอนดีกรี
อืม
อยู่ภายใต้โครงการผลิตบัณฑิตพันธุ์ใหม่ของกระทรวงอวเจริญพร
ครับโอ้โหก็ถือว่าเป็นหลักสูตรนะฮะที่ หลายคนเนี่ยกำลังหาอยู่ว่าการเป็นมัคคนายกต้นแบบเนี่ยจะต้องมีกระบวนการและขั้นตอนอย่างไรทั้งความรู้แล้วก็ภาคปฏิบัติแบบนี้ถ้าท่านใดอยากจะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมีช่องทางไหนได้บ้างครับ
อืม
ตอนนี้เราเปิดให้สมัครเข้ามา ทางเพจของวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีซึ่งมี คิว อาร์ Code สามารถที่จะกรอกข้อมูลใน คิว อาร์ Code ได้เลย
ค่ะ
แล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อที่พระครูประหลัดประพจน์สุปภาโต
ฮะ
ค่ะ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ สาม
ค่ะ
สามารถติดต่อเข้ามาสมัครได้ตามหมายเลขเบอร์โทรนี้แล้วก็ทาง คิว อาร์ Code เจริญพร
ครับเท่ากับว่าผู้ที่จะเข้ารับการศึกษาเนี่ยไม่จำกัดวุฒิการศึกษาแล้วก็ระยะเวลาการเรียนเนี่ยก็ประมาณสามเดือนนะฮะตรงนี้เดี๋ยวก็ติดต่อตามหมายเลขโทรศัพท์
เจริญพร
ก็คือพระครูประหลัดสุพจน์สุภปะสุ
ครับ
พระครู
ภาโตนะครับ ครับเอาละครับ
เจริญพรเจริญพร
วันนี้นะครับทางรายการนะครับขอบคุณพระคุณเจ้ามากนะครับที่มาให้ข้อมูลกันครับกราบนมัสการลาครับท่านครับ
กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรอนุโมทนาทั้งสองท่านเจริญพร
ครับ พระมหาบุญเลิศอินทปัญโยฮะรองผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีมหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ